สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทั่วโลกนะครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้พา ท่านผู้ชมครับมาเบิ่งบรรยากาศ ทะเลในญี่ปุ่นนะครับ ว่าสิสวยงามคือทะเลบ้านเฮาบ่ จิบ ออกมาเที่ยวนอกบ้านครับพี่น้องมื้อนี้มากับพี่อ่อนสองคนครับพี่อ่อนสวัสดีกล้องนะ เดี๋ยวเราเอา ใครดูดู นี่นะครับพี่น้องโอ้บรรยากาศร่มเย็นเย็นโอ้อยากให้ พี่น้องของเมืองเด้อมื้อนี้อากาศเย็นครับคลื่นก็แห้งนะครับ คลื่นแห้งมาหนาววะเย็นแล้วเริ่มเย็นนี่ อากาศก็ดีๆครับพี่น้อง อากาศโอ้ยสุดยอดเลยครับ อากาศ ร่มเย็นสบายแดดกับบ่ฮ้อนครับหมดเลยครับบรรยากาศ โอ้ สวยงามมากครับ ทั้งคุณกับเป็นจุดชมวิวนะครับ ขอโทษขอให้นะเด้อพี่น้องถ้าเกิดว่าลมมันแห้งครับเสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ มาเก็บภาพให้ พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้ครับ มาชมทะเลนะครับมา ผ่อนคลายคือว่ามาผ่อนคลายนะครับมื้อนี้ครับ มาเปิดหูเปิดตานะครับ หลังจากที่ได้หยุดงานครับได้หยุดมีโอกาสหยุดงาน2 มื้อนะครับก็เลย พากันมา ชมทะเลกันนะ เบิ่งความสวยความงามนะครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้คลื่นกะโอ้ส่งแห้งอยู่ครับ นะ โอ้ยกะ คนกะ มีครับคนไม่ยางลินครับโอ้ไกลๆเดี๋ยวพี่น้อง มาสองคนครับมาสองคน เช้าวันเสาร์เมื่อเช้า เวลาตอนนี้ก็มันบ่ายโมงนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ บ่ายโมงกว่า ไปได้ชวนกันออกบ้านปั่นจักรยานลินนะครับ พี่น้องจักรยานจอดอยู่บนจักรยาน ดูเป็นทางถนนไม่เป็นถนนครับถนนยาวไปเลยครับผมถนน ยาวตามทะเลไปเลยครับ ไป ทุกเส้นกับบุรุครับแต่ว่ามือล่องเดี๋ยวล่องปั่นลง ล่องปั่นเลนไปนะครับ เอาเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ให้พี่น้องเบิ่งครับโอ้บรรยากาศ ลมเย็นๆ เบิ่งคลื่น ชมคลื่นแห้งเนอะ นี่น้อง บรรยากาศโอ้ ลูกตาครับทะเลครับ ลูกหูลูกตาเลยนะครับ ดูภาพบรรยากาศ โอ้ยลมสุดยอดครับญี่ปุ่นครับอากาศกำลังดีนะครับ ลมเย็นเย็น ลมเย็น เย็นสบายแดดกับร้อนมือนี่โอ้ยบรรยากาศเป็นดัง ปิกนิก แต่เราบอกว่ากับพ่อซื้อฟรียังไงครับ ยังไงยังไง ผมไม่เห็นมันก็เลยปรับช่วงไม่เห็นครับ มันเหลื่อมตามันเหลื่อมในจอ ดีเด้อพี่น้องทะเลญี่ปุ่นนะครับ ทะเลญี่ปุ่นโอ้ยนี่แหงนี่ข่าวมาอีก อาทิตย์หน้าครับพายุที่เข้าครับ พายุที่เข้านะครับนี่ใน ตามเพจของ ญี่ปุ่น เขาแจ้งเตือนมานะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยคาดว่าประมาณอาทิตย์หน้าครับ พายุที่เข้านะครับ เอามือนี้ก็ได้มีโอกาสมา ผ่อนคลายนะครับโอ้รับลมเย็นโอ้ยนก รับลมเย็นจากทะเลครับ สุดยอด ครับลูกตา เนาะ บรรยากาศขี่จักรยานนะครับชมครับ เห็นไหมครับ แดดพอดีพอดีครับพี่น้อง เดี๋ยวบอกแห้งหน่อยวันอาจจะไม่ได้ยิน เลยขี่ไปเลยครับ ขี่จักรยานชมวิว ชมวิวนะครับ สุดไซกับบลูละคนละ แถวนี้บ่ค่อยมีคนมัน เป็นวันเสาร์ถ้าเกิดวันอาทิตย์จะมีคนหลายอยู่ มื้อนี้เป็นวันเสาร์
เพราะมันสีฮ้อนนะพ่อเนาะเย็นจังเลยนะ
เออ เย็นมันร่มเลย
เพราะมันสิเป็นทะเลฮ้อนๆเหนียวๆคือบ้าน
เออ
อันนี้เย็นๆเลยเย็น
เย็นจะหนาวมันหนาหนาวอยู่ดิ มันหนาหนาวอยู่ดิ เอ้ถ้าเกิดว่า หน้าฮ้อนก็
ฮ้อนเนี่ยเหนียว
หน้าฮ้อนก็สิฮ้อนเหนียวคือเห็นมันคือจะเข้าฮ้อนบ่ หันช่วงเดือน 7เดือน8มันก็สิฮ้อน
ขนาดนี้อากาศดีนะ
อากาศมันดีเลยอากาศมันดีอากาศไม่หนาวอยู่ อากาศยังเย็นอยู่ อ๋อมันดีเฮ็ดไปเห็นเลย นี่ครับพี่น้องโอ้บรรยากาศ สวยงามครับ พาดพี่น้อง ขี่จักรยานมา เกือบ สักกิโลแม่เจ้าขี่มานี่
ไกลเติบเลย
ห้วยเกือบทำผู้ปากเป็นมันเกือบ10 โลแล้วครับ นึกหามันขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> นึกหามันขึ้นเลยครับขี่ไปเรื่อยครับตาม ตีนทะเลนะครับ ยังหามันขึ้นทางมาอยู่ครับพี่น้องโอเคฮอดแล้วแม่ฮอดแล้ว ทางหน้าไม่ละ มองออกมอง <laughs> ขาออกครับพี่น้อง
ขาเขาก็ขาออก
อยู่ไกลแล้วเกือบ10เพราะมันขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ไม่ออกครับไม่ไหวครับ <laughs> นี่จุงเลย ถึงถนนนะครับหาดมงคำโอ้พี่น้องครับพี่น้อง มันนี่ไกลนะครับผม ปั่นจักรยานมาครับโอ้โห โอ้พี่น้อง ก็พี่น้องครับพี่น้อง
มาจากไหนบอก
ซุ่มมึงให้
มาจากไหนเรือเห็น
เออ
เรือเห็นบอก
ฝุ่นแล้วแย่ๆฝุ่นแล้วฝุ่นแล้วอันนี้
พูดอะ
เออ ไกลเตือนมาแล้ว8ห่วย 6-7 โลได้อยู่แล้ว เอาเก็บภาพบรรยากาศขึ้นมาทำให้น้องโอ้ฝุ่นแล้วโอ้อากาศดีนี่ จอดกันเนี่ยเดี๋ยว จอดละ จอดพื้นเลย จอดเลย
จอดได้
ชมบรรยากาศต่อโอ้ คนก็มาเที่ยวหลายนี่ ก็บ่ถือว่าหลายหรอก เฮ็ดหยังกันเนาะ รถเฟือครับจอดอยู่ทะเลครับพี่น้องรถโอ้ยพุ่นน่ะ ไม่แน่อ่อนนี่ <laughs> ย่านแปรตายแล้ว ทั้งหมดกับเป็นจุดชมวิวครับพี่น้องสูงหมดครับโอ้เหมือนที่งามครับ ชมวิวครับพี่น้องโอ้ โอ้บรรยากาศดี มากๆครับ มาอยู่ญี่ปุ่นเกือบ5 ปีแล้วพี่น้องนี่แหละคือครั้งแรกครับ ที่ได้มาเห็นบึงทะเลแบบ คักๆนะครับเก็บภาพบรรยากาศพี่น้อง รับชมกันนะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศช่วงนี้ก็ อากาศดีครับ เพราะว่ามันช่วงเดือนเมษายนยังอากาศยังเย็นสบายครับ โอ้สุดยอด อากาศเย็นสบายเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปฮอด เดือน6เดือน7เดือน8ไป อากาศเริ่มร้อนพี่น้องลมก็สิบ่เย็นทันทีมื้อนี้ลมเย็นสบายครับ สุดยอดเลย โอ้ เอาที่บากมันขี่ว่าที่บากมัน ขี่จะสามเหลี่ยม โอ้ สุดยอด เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะก็คงเดี๋ยวไว้ทำนี้กันครับพี่น้อง เพราะว่าเริ่มหนาวดิวันนี้ คลิปหน้าที่มีอย่างที่พี่น้องติดตามชมก็ขอติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่อง YouTube พร้อมพี่น้อง ช่อง YouTube ลูกชายคนโต channel ครับพี่น้องฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้พร้อมนะครับเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้ทำนี้ก่อนเนาะ ให้พี่น้องรับชมบรรยากาศ แบบลมเย็นๆลมแห้งครับพี่น้องมื้อนี้เสียงอาจสิเบาๆเนาะเด้อพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อกินข้าวแซ่บนอนหลับสบายหายปวดเมื่อยร่างกายเงินทองไหลมาเทมาครับผมสำหรับที่ลูกชายตัวสวัสดีครับ